อ่ะตอนนี้ วันนี้นะอาจารย์จะมาสอนเทคนิควิธีการปรับกระดูกสลักเพชร ข้อต่อสลักเพชร คำว่าสลักเพชรเนี่ยส่วนใหญ่หมอนวดเราจะเรียกกันผิด มักจะเรียก กลุ่มกล้ามเนื้อสะโพกว่าสลักเพชร แล้วไม่รู้ตรงไหนคือสลักเพชรสักทีหนูรู้ไหม
ไม่รู้ค่ะ
อ่ะสลักเพชรสลักเพชรอยู่ตรงเนี้ยตรงไหนล่ะ จริงๆแล้วคำว่าสลักเราเคยได้ยินคำสลักกรสลักอะไรสลักไม้ก็คือจะต้องมีเบ้ามีรับ จริงๆคำว่าสลักเพชรคือข้อต่อ ข้อนี้นั่นเอง เป็นข้อต่อที่อยู่ระหว่างกระดูกอันนี้เราเรียกกระดูกเชิงกราน
ไม่รู้ใช่ไหม
เพลวิสแล้วก็กระดูกตรงนี้เราเรียกว่ากระดูก กระเบนเหน็บหรือ sacrum เชิงกรานตรงนี้เราเรียกว่า ไอ iliac
อะไร
ilium หรือ ilium กระดูก ilium พอมันมาต่อกับกระดูก sacrum ก็เลยเรียกว่า <coughs> iliosacral joint sacrum iliosacral joint หรือเรียกย่อว่า เอส ไอ joint คำว่า เอส ไอ joint นั่นเองคือสลักเพชรของไทยเรา คือ joint ตรงนี้ครับซึ่งมันอยู่ข้างในมันเป็นรอยต่อระหว่างกระเบนเหน็บกับเชิงกราน สังเกตว่าเวลาเราเดินนะ มันจะเกิดการขยับ นะขยับตัวเพราะฉะนั้น ก็เกิดการบาดเจ็บอักเสบข้างในได้พวกเราเดินเราขยับไม่รู้ตัว หรือน้ำหนักเยอะอุบัติเหตุ และที่เจอเยอะมากคือ ผู้หญิงเราตั้งครรภ์ถูกไหมครับ เวลาตั้งครรภ์เนี่ยเชิงกรานที่เขาบอกขยายมันจะแบะออก นะพวกเอ็นต่างๆที่ยึดตรงนี้มันก็จะถูกรั้ง มันจะขยายตัวออกเพื่อจะให้ช่องในอุ้งเชิงกราน ขยายใหญ่เมื่อท้องโตขึ้นโตขึ้น ตรงนี้ก็ต้องขยายด้วย นี่พอขยายเสร็จมันก็รับน้ำหนักทำเอ็นข้อต่อตรงนี้ก็บาดเจ็บอักเสบได้ หรืออุบัติเหตุ ล้มขาหักแรงกระแทกก็เกิดได้ทั้งนั้น เรามีวิธีเทส อาการคนไข้จะเป็นไงเดี๋ยวดูอาการก่อนอาการคนไข้จะปวดลึกๆอาจจะปวดเวลานั่งขัดสมาธิยืนเดินหรืออะไรต่างๆปวดลึกๆปวดเข้าไปข้างในความรู้สึกก็อาจจะเหมือนเอ้ยฉันปวดมดลูกหรือเปล่า เพราะว่ามันมันความรู้สึกแต่ถ้าปวดตัวนี้มันจะทะลุมาด้านหลัง อาจจะปวดแถวกระเบนเหน็บ บางคนไข้บ่นว่าปวดกระเบนเหน็บ นะเราก็นึกว่านวดเราก็นึกว่าเป็นที่หลังก็นวดที่หลัง มันไม่ใช่ นวดแล้วก็ไม่หาย ต้องใช้เทคนิคการปรับกระดูก ข้อนี้ จะเห็นว่า เราสามารถจะเคลื่อนกระดูก ตรง สลักเพชรหรือ เอส ไอ joint ได้ เราสามารถกดจากกระดูกด้านหลังไปด้านหน้า ดูนะเนี่ย พอจะกดตรงนี้มันก็ขยับเห็นไหมขยับในข้อไหม ขยับถูกไหม กดด้านหลังไปขยับไหมขยับไปในนี้ งั้นเราต้องส่งแรงผ่านที่ปมกระดูกด้านหลังตรงนี้เราเรียกลักยิ้มแก้มก้น นะครับมันจะมีปมกระดูกยื่นออกมาด้านหลัง ขณะเดียวกันด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ย ปมกระดูกที่ยื่นที่สุดคือตรงนี้ ของกระดูกเชิงกรานตรงนี้เราเรียกอะไร ภาษาแผนไทยเราเรียกตะคากเคยได้ยินไหม
ตะขาบหัวตะขาบหัวตะขาบ
หัวตะคากเนี่ยไม่ใช่ตะเข้นะ หัวตะคากใช่ไหมเนี่ยเราจับเราเลย นี่คือปมนี้ค่ะ พอเราจับโค้งขึ้นมาก็เป็นเชิงกรานถูกไหมเนี่ยอืดออกมา อันนี้คือหัวตะคากที่เราใช้เป็นตำแหน่งในการกดเปิดปิดประตูลม จำได้ไหมเราต้องแตะนิดนึงแล้วเพื่อจะหมุนองศา บางคนก็กดไปเลยแต่ทั่วไปแล้วเขาจะใช้ตัวนี้เป็น reference เพราะว่า หัวตะคากเนี่ยจะถ้าไม่ลากเส้นไปที่หัวเหน่ามันจะเป็นขาหนีบพอดี เนี่ยขาหนีบเราจะอยู่เส้นระหว่างหัวตะคากกับหัวเหน่า เวลาเราเปิดประตูลมเราก็กดไปตรงนี้ ระหว่างหัวตะคากกับหัวเหน่าเฉียงตรงนี้ นะเส้นเลือดดำเลือดแดงก็วิ่งผ่านตรงนี้ก็กด เพราะฉะนั้นเราสามารถตรวจตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะสาธิตให้ดู นะครับว่าเราจะตรวจยังไงและมีอาการอย่างไรอันนี้ให้ดู โครงสร้างกายวิภาคสรีระซะก่อน จะได้จินตนาการถูกเวลาจับคนไข้จริง นะโอเคมาใครจะเป็นโมเดล นะครับ อ่ะหน่อยก่อนก็ได้ค่ะ
ต้องเอาคนมีลูกค่ะ
คนมีลูก <laughs> หนูยังไม่มีลูกใช่ไหม
หนูยังไม่มี
อ่ะนอนหงายค่ะ
ชอบอะไรแล้วก็
นางชอบนางชอบเป็นหุ่น
แข็งแข็ง
มันมันก็ต้องลองด้วย ทีนี้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเสียง
เดี๋ยวสิ
ทีนี้มาดูนะครับการเช็ค เชิงกรานของคนไข้อยู่ตรงนี้ แล้วหัวตะคากอยู่ตรงนี้ปมกระดูก เห็นไหมเนี่ยเนี่ยปมขึ้นมา แล้วตรงนี้ก็โค้งเป็นเชิงกราน วิธีการนะฮะตรวจ ตรวจในท่านอนหงายเนี่ย มือหนึ่งเราล็อกไว้ที่หัวกระดูกเชิงหัวตะคาก มือ จับที่หัวตะคากทั้งสองข้าง ถ้าเราจะตรวจข้างขวาเราก็ล็อกซ้ายไว้แล้วกดลงไป ออกแรงกดจากน้อยไปหามาก ตอนนี้แรงแรงที่เราส่งไปที่ผ่านหัวตะคากเนี่ยจะส่งไปที่สลักเพชรแล้ว ถ้าเจ็บไหมถ้าเขาเจ็บลึกๆแสดงว่ามีรอยโรคอยู่ แต่ถ้าคนปกติ
จะเจ็บเจ็บจัง
อ่ากดตรงนี้นะถ้าถ้าเจ็บตรงนี้ให้ลองผ้าให้หนานิดนึง เพราะว่ามันเป็นปมกระดูก นะลองผ้าให้หนานิดนึง ตัวนี้ล็อกไว้เจ็บไหม อ่าลงไปให้สุดไม่เจ็บก็ไม่เป็นไร นะก็ถ้าเราจะตรวจข้างซ้ายก็ล็อกขวาไว้ ออกแรงกดจากน้อยไปหามากกดไปที่หัวกระดูกเลยครับ นะ เจ็บไหม โอเค หรืออาจจะดันอย่างนี้เข้าก็ได้ นะอันนี้เอาเอาท่าง่ายๆคือท่าท่านี้ จะไม่เจ็บ ถ้าเรากดแล้วไม่ล็อกมันจะหมุนไง เนี่ยถ้าเรากดงี้มันจะหมุนตาม เพราะฉะนั้นเราต้องล็อกไว้ตัวหนึ่ง Fix and move ล็อกตัวนี้กดตัวนี้ล็อกตัวนี้กดตัวนี้ นะเขาไม่เจ็บนี้สามารถตรวจทางด้านหลังได้ในข้อเดียวกันอนอนคว่ำ เอาหมอนรองท้อง เออ ถ้านอนคว่ำเนี่ยนะครับก็ต้องจับปมกระดูกด้านหลัง คำปมกระดูกที่ยื่นด้านหลังที่เราเห็นไหมกลับเชิงกรานมาแล้วปม จะเห็นเป็น เป็นรอยบุ๋มอยู่ เนี่ย นะครับเสร็จแล้วก็ล็อกเหมือนกัน ถ้ากดด้านหลังง่ายกว่า เพราะข้อมันจะย้อนมันจะย้อนมาทางด้านหลังเยอะ ถ้ากดทางด้านหน้าแรงมันไกล งั้นอาจารย์ก็อุ้งมือประกบไปตรงกระดูก แล้วถ้าเรากดซ้ายล็อกขวา เจ็บไหม โอเค ทีนี้เช็คทางขวาก็ล็อกซ้ายกดลงไป มันจะวุบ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 อยู่ข้างใน เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
โอเคโอ้เชิงกราน
แต่จะรู้สึก
รู้สึกอะไร
แต่จะรู้สึกว่ามันเคลื่อนหรืออะไรมันจะรู้สึกค่ะไปถึงที่ปลายเท้าเลย
ตึงๆใช่ไหม อาจจะมีตึงบ้าง ไปถึงปลายเท้าเลยเห็นไหม ตึงๆบ้างแสดงมีรอยโรคอยู่แต่อยู่ในระดับที่ไม่มาก ตอนนี้อาจารย์กดไปถึงหลังบ้านแล้วเป็นไง
ไม่ไม่อะไร
ตึงไหม
ไม่ ไม่
ไม่เจ็บนะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
แต่ตึงๆไหม
ก็รู้สึกว่ามัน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 มูฟมันอะไร
มันเคลื่อนไหวโอเค
เออแค่นั้นเอง
พอปล่อยรู้สึกไง
ก็สบาย
โล่ง อันนี้ก็เป็นเทคนิคคือมันทิ้งไม่เป็นไม่มากอาจเอ็นเอ็นอาจจะล้างการที่เรานวดเข้าไปที่กระดูกปรับกระดูกเนี่ยจะไปช่วยให้เอ็นมีการเคลื่อนไหวดีแล้วก็ช่วยให้เลือดไหลเวียนเข้าไปที่ข้อ ถึงคนปกติก็สามารถปรับได้ครับ ปรับก่อนที่เขาจะเป็นอะไรแต่ถ้าคนเป็นแล้วเนี่ยมีอาการแล้วก็สามารถ รักษาได้ด้วยเทคนิคนี้ ไม่ใช่ไปนวดแค่เส้นอย่างเดียว เพราะบางครั้งเป็นในข้อ เราแก้เส้นยังไงก็ไม่หายให้ตรวจดู ตรวจดูซิว่าเชิงกรานเขาปกติไหมสลักเพชรเขาปกติไหม เห็นไหม
ไม่เจ็บ
อ่ะโอเคนะ สองเทคนิคหน้ากับหลัง นะเดี๋ยวต้องเช็คทุกคน เดี๋ยวลองเช็คดูบางคนมีรอยโรคอยู่ไม่รู้ตัวหรอกอาจจะรู้สึกปวดเมื่อยๆลึกๆแต่พี่วันน่ะเจ็บเยอะเลยพี่วันที่มา วันนั้นน่ะจะรักษาไปสองสามครั้งหาย เป็นมาสิบสิบปีแล้วไม่รู้ ก็ไปนวดอยู่นั่นแหละก็คิดว่าเป็นที่กล้ามเนื้อ
อาจารย์กดหน่อยหนูเสียว
อ่าเนี่ย
กดหน่อย
นะถ้าไม่เป็นไรจะไม่เป็นไร อ่ะโอเค เดี๋ยวลองฝึกกันดู
เดี๋ยวอาจารย์กดให้หนู
อ่ามานอนโอเค อ่าเดี๋ยวจะกดเช็คให้อ่านอนหงายก่อน หนูมีลูกกี่คน
สองจ้ะ โอ้ยมากกว่านะ สามคน
ลูก
จะแย่งกันทำไม
ลูกถามได้แต่สามีห้ามถาม <laughs> ใช่ไหม
ถ้าสามสามีแบบต้องคิดนานแล้วว่าคิดยากไหมเอามือ
<laughs> อีกคนด้วยโอ้โห อ่ะตอนนี้เห็นไหมอาจารย์จับตรงนี้
เอ๊ะ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
ล็อกตรงนี้
เยอะนะ มันงาม
เห็นไหม โอเคเห็นไหมไม่เจ็บเห็นไหมอันนี้จะไม่เจ็บอ่ะนอนคว่ำ หมอนรองท้อง ลอง เออ นอนราบเลย นี่ก็จะคลำตรงเนี่ยหัวก็ เนี่ยกระดูกอยู่นี่ แล้วเราก็ล็อก เดี๋ยวนะช้าๆเห็นไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
เจ็บ ตึงๆหนักๆเสียวๆอะไรไหม
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บโอเค ถ้าปกติจะไม่เจ็บเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
โอเคงั้นเชิงกรานใช้ได้ <laughs> ไม่มีรอยโรค
ไม่ได้ใช้งาน
<laughs> ไม่ได้ใช้งาน
หนูก็ไม่ได้ใช้งานเหมือนกันค่ะ
อ่ะตรวจสาวเนี่ยอ่ะ
มาสาวน้อย
ลองตรวจสลับกันตรวจดู
มาสาว
ถ้าใครมีก็รักษา
อาจารย์